ประโยชน์ของความเป็นโสดาบัน ประโยชน์ความเป็นโสดาบันเนี่ย เราทราบแล้วว่าเที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ไม่ต้องไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอีกแน่นอน คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีละทุกขติไม่มี นะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวไม่มีภพที่แปด ทีนี้ ต่ำกว่านั้นมีไหม ที่ผู้เจ้าทรงรับประกันความเที่ยงแท้ มี นะ ต่ำกว่านั้นก็คือ ต่ำกว่าโสตาปัตติผล ก็คือผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล ยังไม่ได้ผลหรอก แต่ ขึ้นมาตกกระแสละ ขึ้นมาสู่เส้นทางละ การขึ้นมาสู่เส้นทางนั้น <coughs> มีคุณสมบัติอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร คุณสมบัติก็คือ มีสองอันแค่นั้น อันที่หนึ่งคือมีความเชื่อ น้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง อันที่สอง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ อันที่สองคือทำหกประการเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใด บุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสาลี พวกแรกจะชื่อว่าสัทธานุสาลี ถามว่าประโยชน์ของเขาคืออะไรประโยชน์ของเขาคือบุคคลนี้พระพุทธเจ้ารับประกันว่า จะไม่กระทำกาละ ก่อนที่จะได้โสตาปัตติผล นี่ นี่คือประโยชน์เขา ยังไงก็ตามโยมตายก่อนได้โสตาปัตติผลไม่ได้ รับประกันขนาดนี้เลย ดังนั้นในสิ่งที่พระองค์รับประกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นจริงแน่นอน ต่ำกว่าโสตาปัตติผล ยังมีการรับประกันอีกนิดหนึ่ง รับประกันเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลโสตาปัตติผลรับประกันเพื่อการตรัสรู้พร้อม ดังนั้นพวกสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีที่สุดแล้วตรัสรู้ไหม ตรัสรู้พร้อม เพราะยังไงเขาต้องได้โสตาปัตติผล และเมื่อเขาเป็นโสตาปัตติผลเขาถูกรับรองว่าเขาจะตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า และพระศาสดายังบอกอีกว่าพวกเนี้ยเป็นผู้ที่ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ และไม่ใช่ฐานะ ที่จะกระทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล ต้องแจ้งโสตาปัตติผลก่อนกระทำกาละแน่นอน ดังนั้นในช่วงอายุ ของเขาเนี่ยก่อนกระทำกาละช่วงนี้ ต้องได้โสตาปัตติผลแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ นะอืม ผู้นี้ละสังโยชน์อย่างน้อยหนึ่งข้อแน่นอน อืม เพราะว่าเป็นผู้ที่มั่นคงแล้วศรัทธามั่นคงแล้วไม่หวั่นไหว มีธรรมมันไม่เสื่อมละ ไปนรกไม่ได้ละไปทุกขติไม่ได้แล้วก้าวข้ามปุถุชนภูมิขึ้นมาแล้ว อืม ยังไงก็เดินหน้าอย่างเดียวช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง ดังนั้นพวกนี้ก็เป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมเหมือนกัน เป็นผู้ที่เรียกว่าตกกระแส สังโยชน์ข้อที่หนึ่งเนี่ยละได้ นั่นคือเรื่องของสักกายทิฏฐิ สักกายะสักกายันตะหมายถึงความยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา นะความยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา ในส่วนของความเห็น ทิฏฐิแปลว่าความเห็น ถ้าละสักกายะ อันนั้นคือ คืออรหันต์ ละสักกายะได้ทั้งหมดในขันธ์ห้าแต่อันนี้ ละสักกายะได้ทั้งหมดในขันธ์ห้าในส่วนของความเห็น ทิฏฐิจึงเรียกว่าเป็น สักกายทิฏฐิ คือเปลี่ยนความเห็นละว่าที่เคยเชื่อว่า รูปร่างกายเนี่ยเป็นตัวตนของเราเนี่ยไม่ใช่ละ สุขทุกข์เป็นของเราไม่เชื่อละ สุขทุกข์อุเบกขาไม่เชื่อละ สัญญาความจำได้หมายรู้ว่าเป็นของเราไม่เชื่อละ สังขารความคิดปรุงแต่ง วิญญาณความรู้แจ้งว่าเป็นของเราจิตมโนวิญญาณว่าเป็นของเราเนี่ยไม่เชื่อละ แต่ยังไม่ใช่ว่าละได้ ละได้ในส่วนความเห็นต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย นี่คือสังโยชน์เครื่องร้อยลัดเครื่องผูกข้อที่หนึ่ง ที่สัทธานุสาลีหรือธรรมานุสาลีเนี่ยละได้ และผู้นี้จะถูกรับประกันว่าเป็นโสตาปัตติผลก่อนกระทำกาละ ดังนั้นชีวิตของเราเนี่ยตั้งเป้าไว้เลยว่า สัทธานุสาลีธรรมานุสาลีต้องทำให้ได้